ครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ในพื้นที่ Prasat-La-Lom-Thom นะคะ อยู่ในอำเภอบ้านกรวดนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่นี่คือเป็นศาสนสถานในคติศาสนา ฮินดูนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นนะคะเพื่ออุทิศแด่เทพเจ้านะคะ บทบาทและอิทธิพลทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้เผยแผ่ขยาย เข้ามาถึงในพื้นที่แถบนี้นะคะ ชุมชนนะคะแถบนี้นะคะ ได้นับถือนะคะต่อองค์พระศิวะมหาเทพนะคะ แล้วก็ต่อเทพเจ้าหลายๆพระองค์นะคะ แล้วก็ ศาสนาเนี่ยได้มีบทบาทนะคะต่อผู้คนในชุมชนเนี่ยอย่างมากมานับพันปีแล้ว โดยการกำหนดนะคะศิลปะสถาปัตยกรรม แล้วก็อายุของ Prasat-La-Lom-Thom นี้นะคะ มีอายุ 900 ถึง 1,000 ปีนะคะ นี่คือ Prasat-La-Lom-Thom นะคะ โดยรอบที่เราได้เห็นนี่ก็คือ เรียกว่าคูน้ำคันดินล้อมรอบนะคะ ตัวองค์ปราสาทนะคะ แล้วก็ที่อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหลังนะคะขององค์ Prasat-La-Lom-Thom นั่นเองนะคะ คิดว่ามีความสวยงามแล้วก็มีความยิ่งใหญ่อย่างมากเลยนะคะ ที่ทุกท่านได้มองเห็นด้านหน้านู้นนะคะ ก็คือ เป็นกำแพงแก้ว แล้วก็องค์กลางนี้นะคะจะเป็นปราสาทประธาน ตามความคิดของอาจารย์อาจารย์คิดว่า น่าจะมีการตั้งปราสาทประธาน แล้วก็ปราสาทซ้ายขวาที่เป็นปราสาทบริวาร สามหลังนะคะ เรียงจากทิศเหนือไปทิศใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และยังมี ปราสาทด้านหลังด้วยอีกหนึ่งปราสาทนะคะ ประธาน แล้วก็ ซุ้มนะคะข้างซ้ายนะคะ ที่เป็นติดกับกำแพงแก้วนะคะ จะเป็นฝั่งทางโน้นนะคะ จะเป็นซุ้มเยื้องออกมา แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นซุ้มนะคะ เยื้องออกมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ วางเทวรูปสำคัญนะคะ หรืออาจจะเป็นซุ้มนะคะที่ทำเป็น เรือนออกมาให้เป็นที่บูชานะคะ แล้วก็อาจารย์ได้เดินเห็นเป็นร่องหน้าร่องน้ำท่อสมสูตรที่อยู่ ภายในตัวองค์ปราสาท แล้วก็ตัดออกไป จากนอกปราสาทน่าจะเป็นที่ในการประกอบพิธีกรรมนะคะ ที่ไหลออกมาจากปราสาทองค์ประธานนะคะ แล้วก็ไหลออกไปภายนอก แปลว่ามีการประกอบพิธีกรรมอยู่ด้านใน แต่ส่วนผู้คนที่เข้ามารับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั้น น่าจะยืนอยู่ภายนอกตัวองค์ปราสาทนั่นเอง ดังนั้นภายในองค์ Prasat-La-Lom-Thom เนี่ยตามการสันนิษฐานของอาจารย์อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นปราสาท5หลังนะอย่างน้อย นอกนั้นก็น่าจะเป็นบรรณาลัยเป็นที่เก็บคัมภีร์ไป แต่น่าเสียดายเหลือเกินว่าปราสาทแห่งนี้นะคะ พังย่อยยับนะคะอย่างไม่มีชิ้นดีเลย ไม่รู้ว่าเกิดจากเหตุผลกลใดนะคะ ที่มีความ ปรักหักพังได้ขนาดนี้นะคะ ทั้งที่ ภาชนะนะวัตถุดิบที่นำมาสร้างสรรค์ปราสาทนั้น เป็นวัตถุดิบชั้นดี เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศนะคะ ไม่น่าจะมีเหตุผลที่จะมีการกระจัดกระจาย โยกย้ายได้ขนาดนี้เลยนะคะ ดังนั้นอาจารย์คิดว่าน่าจะมีการบุกรุกหรือน่าจะมีการ โจรกรรม หรือน่าจะมีการเข้ามาหาสมบัติภายในนะคะ หรืออาจจะมีการ ใช้ระเบิด หรืออาจจะมีการใช้อุปกรณ์บางอย่างที่ทำให้ตัวองค์ปราสาทเนี่ยได้ถล่มลงมานะฮะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีก็มีการทับถมกันไปทับถมกันมา ก็จนกลายเป็นกองดินอันมหึมาพเนินเทินทึกได้ ดังนั้นถ้ามีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยนะคะ แล้วก็มีการขุดเอาดินต่างๆออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ถึงความงดงามความสวยงามและก็ความยิ่งใหญ่อย่างมาก แต่ก็จะต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างมากเหลือเกินนะคะที่สามารถที่จะ ทำให้ปราสาทเหล่านี้กลับมามีชีวิต แล้วก็กลับเป็นที่น่าสนใจของผู้คนในชุมชนนี้ได้อีกนะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็เดี๋ยวจะนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชื่นชม เพราะตอนนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนมากจริง ๆนะคะ อันนี้ก็คือนำภาพให้ทุกท่านได้ชื่นชมก่อนนะคะ